คลิปนี้เป็นคลิปเตือนสั้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆสวนทุเรียนทุกท่าน ที่มีสวนทุเรียนอยู่ติดกับสวนยางนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยาง ผลัดใบนะครับ ช่วงที่ใบเก่ายางของ <coughs> ใบเก่าของต้นยางร่วงนะครับ เพลี้ยไฟกับไรแดงเขาจะไม่มีที่อยู่นะครับ ก็จะลงมาสวนทุเรียนเรานะครับ ระวังให้ดีนะครับ ช่วงนี้อันตรายมาก ไรแดงในสวน ยางเป็นไรแดงที่อันตรายนะครับ เป็นตัวเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นครับ เอากล้องส่องดูบางทีก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยครับ เห็นแต่อาการที่เขา กินไปแล้วนะครับ เป็นคลิปเตือนสั้นๆนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนที่มี สวนอยู่ติดกับสวนยางในช่วงที่ ยางผลัดใบนะครับ ใบยางเก่าของทุเรียนร่วงนะครับทำให้เพลี้ยไฟกับไรแดงไม่มีที่อยู่จะลงสวนทุเรียนเรานะครับ ปกติเขาจะอยู่กับใบยางนะครับเขาจะกินอยู่กับใบยางนะครับ เป็นคลิปเตือนสั้นๆครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ